ครับมาช่วงสองรายการบอกเล่าเก้าสิบจากสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยเมื่อกี้ผมได้ทิ้งท้ายเกี่ยวกับเรื่องของการร่วมทำบุญหล่อพระประธานปางสุโขทัยนะครับขนาดหน้าตักหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนิ้วนะครับประดิษฐานณอุโบสถวัดจันทรสุขนะครับซึ่งตั้งอยู่นครรังสิตตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับซึ่ง พระครูธรรมธรสัมพันธ์ธิระธรรมโมนะครับเจ้าวัดวัดจันทร์สุขนะครับได้ บอกบุญมาทางสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยซึ่งในวันดังกล่าวในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ปีขานวันหรือวันวิสาขบูชาเป็นวันดีพอดี
ครับก็เป็น
นะครับซึ่งงานนี้เนี่ยท่านดรชัยวิสิทธิ์สมานสวนนายกสมาคมผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปร่วมงาน
ไปไปร่วมด้วยครับครับไปร่วมด้วย
เชิญครับ
ซึ่งบรรยากาศในงานก็เป็นไปได้ด้วยดีฮะตั้งแต่ตอนเช้าเริ่มงานแต่ตอนเช้าผมก็ไปสายๆแล้วฮะซึ่งท่านก็มีทั้งพิธีพราหมณ์นะ ทำพิธีกรรมที่ถูกต้องนะเพราะถือว่าการหล่อพระประธานเนี่ยถือว่าเป็นเป็นบุญใหญ่นะ
ครับ
อาจารย์โรจน์คนก็แห่มา ร่วมงานล้นหลามเหมือนกันนะมี ท่านนายกเทศมนตรีนครรังสิตเนี่ยร้อยตำรวจเอกดรเตรุชทูปกระจ่างนะท่านก็เข้ามาเป็นประธานร่วมในพิธีฮะมีท่านพลเอกเดชาบุญญบาลครับงานนี้มีท่าน วิสิทธิ์นะพึ่งพรสวรรค์นะท่านเป็นเจ้าภาพหลักในการสร้างพระประธานนะ
ครับ
คนพูดถึงคุณวิสิทธิ์เนี่ยคนนี้ก็เป็นเขาเรียกเศรษฐีใจบุญ
อืม
หล่อพระประธานเป็นเจ้าภาพหล่อพระประธานองค์ที่สิบห้าแล้วบอกบุญเยอะจัง
อืม
อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าต่อไปพวกเราต้องเอาสักองค์นะอาจารย์โรจน์นะ แต่พระประธานก็มีองค์เดียวในโบสถ์แต่ละวัดนะฮะฉะนั้นก็อนุโมทนาบุญกับผู้คน มากมายที่เข้าไปร่วมงานในวันนั้นด้วยครับซึ่งท่านก็มีพระนานาชาติมานะฮะพระชีนานาชาติมาพระหลวงพ่อ พระครูธรรมธรสัมพันธ์นะท่านเป็นพระนักปฏิบัติเป็นพระกรรมฐานนะปฏิบัตินั่งกรรมฐานท่านยังมีลูกศิษย์ลูกหามีอะไรเยอะแยะฮะจึงมีทั้งพระนานาชาติมาชีพระชีนานาชาติมาร่วม
ครับ
พิธีบุญในครั้งนี้นะฮะ ซึ่งงานก็หล่อรุ่ร่วงสมบูรณ์ด้วยดีครับเดี๋ยวไปดู คลิปในพิธีงานกันนะ
ครับติดตามรับชมวิดีโอครับ
ไม่ได้แล้วค่ะคือตอนนี้หล่อ เถโรมเหสีกิตวาทโก โส ไมหังวัฏเน เนจังปฏิ อาหิคุณาคโร ปุณโน องคุริมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเท ลาครังจะอิเม ชาตา นาลาเทติลกามะเตสาสิติมหาเทราวิจิตาจินาสาวกาเอเต สิ ติมหา เท ราชิตวันโต ยิโน รสาจรันต สีลเตเชนะอัง เกสุทันทิตารัตนังปุระโต อาติทาคิเนเมตสุตตังทจา จโต นาสิวาเม อังคุริมาลกัง ขโม ระปริตัญจมาตานาเตยสุ กากาเส จทนัง ทิเสสา ราคา มาสันติกา ดาวสัมพุทธาสัตตา สารวันกตาวาทเส สังฆาตังทา หิรังคันตุปันทวะ วินยังยันตุทนังปฏิลเตสสาวัสโต เมสกิ นะสทาสัมพุทธปัญ ชินปัญจรมาทางเหวิหารัง มหิตเรสภา สุมังสัพเพ เต มหา สภาเอเต วะมันโตสุโภ สุรา นุภาเวนะทิตุปัส ธัมมานุภาเว ริสังโฆสังฆานุ นะทิตังสาร โอสั โกจรามิทินาปัญจเน ติ
ครับจากคลิปในเรื่องของพิธีการหล่อพระประธาน ปางสุโขทัยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ท่านนายกได้พูดถึงว่าพิธีดังกล่าวเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่แล้ว พุทธศาสนิกชนเนี่ยชอบนะฮะ ในเรื่องของการเข้าพิธีใหญ่ตรงนี้
ครับ
นะครับหลายๆวัดที่ผ่านมาสังเกตเพราะว่าได้ข่าวว่ามีการหล่อพระประธานจะมากันแน่นหนา
ฮะ ครับใช่ครับ
นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับก็ขออนุญาตบอกบุญต่อเลยว่า ท่านสามารถที่ร่วมทำบุญต่อได้อีกนะฮะใช่ไหมท่าน
ครับเพราะเพราะว่าหลังจากทำพระประธานเสร็จเนี่ยโบสถ์ยังไม่เสร็จครับโบสถ์กำลังจะเริ่มสร้าง
ใช่
พระประธานก็ต้องใช้เวลาสร้างไปก่อนสักระยะหนึ่งช่วงนี้หลวงพ่อท่านก็จะสร้างโบสถ์ต่อแล้วเดี๋ยวภาพขึ้นมาดูฮะเสร็จจากนี้แล้วพระประธานก็จะถูกประดิษฐ์ไว้อยู่ในในโบสถ์นี้ฮะ
ใช่ ครับจากภาพที่เห็นนะฮะอ่า
หลังนี้ แต่แต่โบสถ์นี้ยังไม่ได้สร้างนะถมดินไว้
อ่า
นั่นแหละ
ก็รอปัจจัยฮะ
สร้างสร้างตรงที่บริเวณตรงที่ทำพิธีนะตรงนั้นจะเป็นเป็นโบสถ์ฮะ ท่านก็ไม่สร้างใหญ่โตแล้วที่นี่ท่านสร้างพอพอพอดีพอดีฮะเพื่อจะให้มีที่บวช พระใช่ไหมครับต้องมีโบสถ์ถึงจะบวชพระได้
ครับ นะฮะแล้วก็ชมภาพโบสถ์นะครับซึ่งได้ออกแบบไว้ใน
ฮะ
อนาคตที่จะมีการก่อสร้างขึ้นมานะครับ
ครับนี่นะครับจะสร้าง ฉะนั้นญาติโยมผู้มีจิตกุศลต่างๆที่จะร่วมอนุโมทนาบุญในการบริจาคการสร้างโบสถ์เพื่อประดิษฐานพระประธานที่รอไปตามที่ที่เห็นในภาพไปแล้วนะครับก็เชิญร่วมบริจาคได้ตามเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์บัญชีธนาคารของวัดที่หน้าจอไว้ให้นะครับในวันนั้นพิธีในวันนั้นก็มีอัศจรรย์อยู่นะอาจารย์โรจน์ตอนทำพิธีขณะทำพิธีเขาเรียกว่าแดดจ้าๆอยู่
พระอาทิตย์ทรงกลดเลย
เออ เขาเรียก เหมือนเหมือนฝนฝนจะตกเหมือนฝนจะตกแต่พอทำพิธีฟ้าสว่างขึ้นนะฟ้าสว่างขึ้นรุ่งขึ้น
ครับ อืม คุณว่าฟ้าเปิด
ฟ้าเปิดฮะ
ครับผม
ก็ตกใจเหมือนกันที่ช่วงช่วงจะหล่อพระประธานเกิดฝนลงมาทำยังไง
ครับ
อ่ากลับไม่มีฝนลงฮะก็เป็นการอำนวยอำนวยชัย <laughs> จากสวรรค์จากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับทำให้งานรุ่งเรืองไปด้วยดีเพราะวันนั้นก็มีท่านพระผู้ใหญ่มาหลายท่านนะ
อืม ครับ ครับ
อย่างเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีท่านก็เดินทางมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ร่วมในพิธีนะฮะ
ก็อย่างที่เมื่อกี้ท่านนายกได้พูดถึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการหล่อพระประธานเนี่ยเราก็จะเห็นว่าในวันพิธีดังกล่าวเนี่ยนะครับจะมี
ส่งส่งภาพที่เหลือขึ้นด้วยครับ
ก็จะมีในเรื่องของประธานในพิธีกล่าวหรืออะไรก็ตามท่านผู้ชมนะครับหรือท่านที่อยู่ทางวัดเนี่ยใกล้ๆกันบริเวณวัดจันทร์สุขเนี่ยก็สามารถที่จะไปร่วมทำบุญในการสร้างพระอุโบสถด้วยในอนาคต
สามารถ สามารถเข้าไปสร้าง
นะครับ
สามารถเข้าไปร่วมทำบุญได้ตลอดเวลาอันนี้มันภาพอ่าแรกๆหรือปลายๆแล้วอ่าภาพปลายๆนี่มา
ใช่ นะครับ วัดขออนุญาตแจ้งสถานที่อีกทีหนึ่งนะครับว่าวัดจันทรสุขนั้นตั้งอยู่นะครับเลขที่ แปดสิบเก้า เทศบาลนครรังสิตตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับก็แวะไปกราบนมัสการที่วัดนี้ได้นะครับ
ครับก็คาดว่าการสร้างอุโบสถหลังนี้น่าจะใช้เวลาสักปีสองปีฮะ
ครับ
ซึ่งก็ยังมีเวลาให้ ให้ญาติโยมเข้าไปทำบุญทำทำบุญทำกุศลกันอย่างเต็มที่ฮะ
ครับก็เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาบอกคุณต่อนะครับในเรื่องของการร่วมทอดพระป่าสามัคคีนะครับที่วัดคงคารามบน นะครับ ตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเดี๋ยวเรามาพบอีกช่วงที่สามของรายการ บอกเล่าเก้าสิบจากสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยครับ